สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าอาชีกกอกค่ะ จะกินน้ำบ่ยาย
เออปะแห้ง
ปะแห้ง
อืม
เดี๋ยวเด้อ เราจะกินน้ำ
จะกินน้ำอีกแล้วบ่
เราจะ
กินน้ำดูเลยยาเอ้ย
บ่
สามเทื่อนี่แล้วนี่
เราว่าเราจะกินน้ำเราว่า
กินดูมันแล้วแล้วว่าอัน
คอแห้งแล้วอะน่ะ
เออปะก็แห้ง
ปะแห้งบ่
อืม เออ มันแล้วว่าแม่พี่แม่พี่แล้วไปทั้งลูกแล้วไปแล้วบ่กันเนาะ
เฮ้ยดูก็น้ำยา
ซื้อน้ำ เอาน้ำ เอาน้ำมาไหม
แต่ย่าน้ำน่ะ น่ะอยู่ขวดนะย่ากับรถน่ะ แต่ขวดนั้นมันจะเบิดแล้ว
อันนี้บ่
เออ เอาขวดใหม่เลย มันยังไม่ถึงยาตัวนั้นนะ ตัวใหม่เลย
เปิดขวดใหม่เลย
เราคอแห้งเรากินน้ำดู
เออ
นะคะ เฮาเปลี่ยนแพมเพิร์สวันนี้สามเทื่อนี่ละเตย
นี่
จะไปก็ค่อยก็กินเทื่อนึง
เปิดพัดลม
เออ เห็น
เห็นแล้ว
เป็นทรมานทรกรรมแท้ๆ เออ
โอ้ย ใจนะเลยนะยาย
อืม
ลุกไม่ได้ ติงไม่ได้เลยบ่ ติงได้อยู่บ่
อืม
อืม โอเค เป็นอะไรบัดนี้
เจ็บได้แห้ง
ได้แห้ง
แสบได้แห้ง
อืม อ่ะ เอาอีก จะหมุนหมุนลงดาวเตียงพยาบาลมาเนี่ย
อืม
อืม
ไปขอเตียงกับคุณหมอเช่าเพิ่นไว้
โอ้
ยืม ไปยืมเพิ่นมา
เอาไฟเฮามาย่างคืนเลยครับ
เขาเห็นนั่น
มันเย็นแห้ง
เตียงเขาอันเอฟซีหมอเพิ่นโรงพยาบาลมันจำปาดงเนาะเฮ้ย อันนี้
เออ อยู่บนหมอแต่บุญเมิด
เออ หมอแต่บุญเมิด อืม
อืม เอายาดองของเขาอันนั้นน่ะ
นี่อันเอฟซีมอบเพิ่นนะ
เออ มอบ
มอบเพิ่น เป็นแบบนี้ละ คือเดี๋ยวนี้ละ เตียง
เตียงแบบนี้
เตียงแบบนี้ละ เอามันเอาลงแบบนี้ละ เป็นอะไร
จักเป็นแล้วลูกแล้วตายคืนเท่านั้น
ตายคืนเท่านึง
อืม
อืม
ตายอยู่โรงพยาบาลอันมุกหั่นละ
บ่
ตื่นมาคือเห็นแต่เข็มทั้งหมดของเขา เขาแทงเขาลาบอยู่แหละ
เออ
ปักวันว่ายายจะไม่หูจักบอกเขาอันเฮาลูกเจ้านะ มีแสดงว่ากันตายแล้วเนาะ บอกว่าเนาะ ไม่ได้ของหมูเลย ไม่รู้สึกเลยเลย
อืม
ตื่นมาคือเห็นแต่เข็มทั้งหมด อ้าว เขามาแทงเราเลยเด้ แทงมาคืนนี่แหละวะ
อืม
อืม
เอาอันนี้ซื้ออันแพม จักซื้อเอาซื้อไปเลยเนาะ ว่านมกับเหล้าไม่กินแล้วว่าเราเจ็บท้อง คอยละซื้อแพมเพิร์สมาให้เจ้า อันเพนเลยว่า
เออ ขอบคุณหลายๆ
อืม
ซื้อแม่นอยู่บ่
แพมเพิร์สอะไรอะ
แพมเพิร์สมาให้เจ้า
แพมเพิร์สผู้ใหญ่
อืม
แพมเพิร์สผู้ใหญ่มาให้เจ้าซื้อให้เขาเป็น เขาอีเบนเป็นเฮ้อ
อืม แม้มันได้ใช้ ได้ใช้ตลอดยา
ตลอด
ขอบคุณย่าค่ะ
เขาอันนั้น
เก็บ
มาเจ้านั่นล่ะเห็นว่าซื้อนมผัด นมผัดแต่ว่าตอนนั้นเราก็กินกันมีคักก็ไม่เยอะนั่นน่ะเอาแพมเพิร์สนี่แหละมา
เออ นมกับตาโซ่น่ะกินเยอะ
กินได้อยู่เนาะ
อืม
เออ
มือละกล่องอยู่
เมื่อละกล่องอยู่เนาะ
กล้องน้อยยามันยังพอดีกิน
กล้องน้อยนั่นนั้นบ่
ไปเอมาจากมือซะนี่
มามื้อนี้มื้ออื่นมื้อวันที่16ก็มื้อเขาไปเขาว่าได้มื้อไปเพิ่นไปนานไปไปเพิ่นเลยว่าไปแพร่บอกไปตากโอ้ยตาก
อ๋อ อ๋อที่ไปนั้นผ้าห่มนะบ่
เออแล้วมันไม่ได้เพื่อเฝ้าหน้าได้มื้อเฝ้าหน้า
เพิ่นมาไม่ได้ติวข้าวอยู่
มีอันนั้นล่ะเฝ้าพญานาคนั่นล่ะ
ที่ไม่ได้เกี่ยวข้าวอยู่แล้ว
เฝ้าพญานาคอะไรยายเขาพัดเขาไปเนอมดเขาไปแจกผ้าห่มแล้วไม่ได้เพื่อเฝ้าวันนี้นะก็เลยได้เมื่อเฝ้าได้เมื่ออยู่น้ำเด็กน้อย
เออ มันไม่เห็นได้ติดมาก็โนดโนดโนดมาเลยนี่
อันเจ็บวันนี้บอกเจ็บหัวเข่า
เออ เออ
เป็นก็เป็นยามหนาวนะยายเนาะ
ยามหนาวมันคันแห้งยา
ทานแห้งแล้วนะเข้ากลางคืนก็นอนมึนเลย
ขึ้นบ้านเลยก็อีเวนกับฮอดไม่ได้นอน
โน่นเจ้านะ
เออคืนนี้ทุกคนคนมานอนน
บ่บ่บ้านมานอนนำบ่
ำเออ
เออ
ว่าไม่ได้ลุกดูโหย
บ่
อืม
เห็นโนดแล้วไข้แน่บ่เห็นโนดเธอน่ะ
เห็นทวีมันนั่นน่ะใครแน่
บ่บีบบีบนั่นนี่ไข้แน่
อืม
มันเจ็บแค่ข้างเดียวนี่บ่
เจ็บทั้งสองมัน
ทั้งสองข้างเออว่าพลเมืองเขามาแต่อันนั้นอีกยังละมาไม่อีกยังละมาอีก
อืม
ค่อยมายาค่อยมดยาความดันมดเอามาเอายาความดัน มากินยาความดัน
เขากินยาเขากินเขากิน
แล้วก็มาเยี่ยมมาจอบเมืองเจ้าว่าละมาเมื่อนั้นเมื่อนี้ก็ไม่ได้มือมาตั้งแต่อยู่โรงพยาบาล
อืม
มือค่าอันนั้นค่าอันนี้อยู่ ก็เลยทมได้มาเมื่อนี้ละ
ไปโรงพยาบาล
กินข้าวได้อยู่เนาะ
กินได้อยู่ไปที่ที่มึง
ไปโรงพยาบาลนะ
อืม
แต่มุกนะ
อืม
แล้วก็มานี่มาดงหลวงบ่
เออ
อืม
แต่ที่ที่จะก็เหลือเนาะต้องไปก็
เห็นไปโรงพยาบาลเนี่ยนะเรื่องหันไม่ได้เจ็บบอกเจ็บอยู่ไปนอนอยู่โรงพยาบาล
ก็เจ็บคือเดียวมันละ
เจ็บคือเดียว
อืม
มาเฮือนก็เจ็บ
อืม
อืมเขาก็เอ็ดบำบัดอยู่บ่ยาย
อืม
ไม่เคยเอ็ด
เขาเอ็ดจะได้
เคยเอ็ดอยู่ยกขึ้นยกลง
เออเขาไม่ได้เอ็ดหมอเขาเอ็ดเถอะ
บ่
นึ่งเอาผ้าอันนั้นว่ากันโดน
เออแล้วก็โอ้
อืม
ดึงไปนี้นะบ่เป็นมันได้อันนี้ดึงตรงนี้นะบ่ดึงตรงนี้นะบ่เชือกซักซักมันยังไงยาย
อืมอืมไม่ซักเลย
ไม่ได้ซักบ่
เออเอามาปูเด้อเขานอนถึง
โอ้แล้วมันโนด
เขาห่มเธอหลังเธออย่างนั้น
อืม
ประคบบ่ประคบหลังบ่
ประคบหลังเออ
เออเอามาประคบหลังเออ
เพิ่นละเห็นเขามาแต่อันแต่ตาเพิ่นละค่อยก็ยังละจะมาอยู่หลายมื้ออยู่ดอกมาเธอเขามาซะก่อน
แม่นเห็นเจ้ามีอยู่เพิ่นมีได้เพ้ออยู่
เห็นได้ผลอยู่ เออมันไม่ได้เพื่ออยู่มันเพิ่นไม่อยู่นะ
อืมความ
ข้อยก็ขึ้นฮอดเจ้าอยู่อย่ามาอยู่อย่ามาอยู่นำอย่ามา ดินมาโนดมาเพิ่นเลย มาโนดมาเฮ็ดอันนี้คือเจ้าเนี่ยอย่ามาอยู่
อืม นั่นล่ะ
นะค่าจะผลนะ
อืม
อืม
จักสิบ่ยามลูกก็จะเขาว่าสิบ่ได้
นี่นะ
เป็นโรค
นั่นนะ
นี่เป็นโรคนึงมันเป็นโรคนึงยายเอ้ยกับคู่คนนั่นน่ะคู่คนก็ได้โรคมาเบิด
อ๋อ
อืม
มาเบิดคู่คนนั่นน่ะยาย
โรคติดตัวมาเนาะ
อืมได้โรคมาติดตัวมาคู่คนนั่นน่ะมีเป็นโรคนึงพัดโรคนึง
ฉันว่าจักเอามาน้ำตายไปเลย
อืม โรคขาดเจ้าค่ะโรคคอยกับโรคความดัน
เจ้าว่าได้แหละหลายไปทั่วที่ทั่วเดช
อืม
อืม
ข้าโตคือแฮมซะเฮ้ย
ยังจะเอาผ้าห่ม
ผ้าอย่างฮ้อนบ่ ผ้านาโนอย่างฮ้อนบ่
เออ
อืม เปิดพัดลมแล้วพอแห้ง
มื้อนี้อากาศมันสิอุ่นหุ่นในยะ
อืม
อืม
บ่เมื่อคืนน่ะค่อยเอามาแต่
สองสามมื้อน่ะมันหนาวแท้ใด
ค่อยเอามาแต่หันน่ะจนมือค่อยน่ะแข็งโอ้ยตายตายแต่ว่ามือแข็งมือแข็ง เอารูดปะไว้แต่บ้านจำปาดงหั่นแหละมา
อืม
จอยเนาะยาบาดกันเนาะ
โจ้ยฮะแก
อืม จอย
อืม
จอยกว่าเก่าแล้วกินข้าวได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ว่าไม่ได้หลายได้
ได้ไม่หลายแต่กินได้
ไม่ได้หลายบ่กินข้าวต้มบ่
เออ กินข้าวมันนี่ละ
กินข้าวแกงธรรมดา
บ่
ค่ะ
กินทั้งแกงก็ตุนแกงเอาไป
อืม
แกงอันนั้นลาบอันนี้ลาบไก่
ลูกหมอคือ
อืม
ลาบหนูลาบอะไรไปนี่
กินไปได้ธรรมดาอยู่เนาะ
จ้ำไปนี่
อืม
จำไปธรรมดา
กินข้าวแล้วก็กินยา
อืม
อืม
เมื่อวานนี้ก็เพิ่นลาบกระเตะคือ
อืมเอออันยังดีมันละดีอยู่
อืม
<laughs> ดีใหญ่
ไปหากระเตะ
อืมกินข้าวอะไรดีอยู่
หาที่เห็ด
หาลำบากทนหนาวเนี่ยเนาะหนาวแต่พุ่นก็หนาวคือเดียวนี่นะ
อืม
แต่ว่าสติงโนดแล้วก็ว่าอยู่โนดอย่าโนดแห้งอย่าโนดแห้งก็
ลำบาก ลำบากต้องคัดหินอันนี้แหละ
อืมอืม
ดูหินไม่ได้ลูกคัดลูกหินไม่เสียสุขายอยู่ได้เลย
อืม
เอาหมดเลยจะน้อยอยู่ก็ได้
เจ้าพัดความดันกับปกติแล้วอ่ะ
อืม
อืม อันนั้นบ่อันเอานั้นทาให้เรา ปะเราแต่
วาสลีน
วัสลีนเนี่ยตัว
อืมเฮาตือกระทาตลอดอยู่ได้
ทาให้เรามันเตะ
อืมแตะเลย
ปะเตะ อืมปะเตะ
แต่ก่อนกับพี่เบสเอามาทา
ฮะ
ดีนะเลย มันไม่ได้นอนเมื่อคืน คืนวาน
คืนวานนี่นะ
มันเย็นแฮง
มันปลุกมัน
ปลุกมัน เบน เบนก็มานอนเท่าละติ เออ
มันก็มานอนเท่าละ
บ่
นั่นล่ะ นอนเมื่อกี้มันมีดังคืน
นอนซิเริ่มนอนเดี๋ยวนี้บ่ เตียงนี่บ่เย็นนะ
แม่น นอนเตียงนี้ เตียงข้างๆ นี่แหละ
เออ ถ้าอยู่เบนมันยังฮู้จัก เด็กน้อยมันก็
เออ มันฮู้จักความได้เบนน่ะ
มันยังฮู้จักความเอ็ดเฮอ การ์ตูนนอนพุ้นบ่ การ์ตูน
แม่น
เออ อีผิดทะเลาะ ยายเจ็บมาเขาอ่านบ่ เจ็บ เขาอ่านเจ็บก็ดุ เจ็บก็เร็ว เจ็บก็รู้ว่า เราเตะเดี๋ยวไม่เจ็บบ่วะ
ตาย เฮ็ดบ่ ตายเลยดีใจ นั่นล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บุญ